ใช่มันเอาวีเอาวิลเลเจอร์ใส่เรือไม่รู้
มันมันเข้าไปอยู่ในฟาร์มแกะมึงไงงูลากออกมานั่นแหละ
อ๋อ เออเป็นเฮียอะไรวะไอ้สัส
ไม่ดูแลเลยเรา
โอ้ยกูมีดาบแล้วดาบเหล็ก
เอ้ย
อย่าลืมไปใส่ skin นะริว
เนี่ย skin
ทำไมหน้า หน้า skin เนี่ยอ้ำมันไม่โหลดก็ไม่รู้ของกูอะมันขาวจุ๊บเลย
กูว่ามันใส่แล้วแหละแต่หน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เหี้ยทีเดียวตาย
ลืมแม่งโง่ลืมแม่งแฮกลืมทีเดียวกูตายเลยแม่งลืมแม่งโปกูโดนเกลียน
มึงทำตัวให้ถึกๆดิ
เออทำมอนให้ถึกๆหน่อยดิ
พ่อกูชื่อเด็ดอะ
เราไม่ใส่ชุดเกราะนี้เราสามารถสู้มอนได้ไหม
ก็สามทีตัวแตกอ่ะ
ออก
เอาชุดเหล็กก็ได้ชุดเหล็ก
ชุดไรเดน
ก็ดีว่าชุดเนื้ออ่ะชุดชุดเนื้อ ก็ดีกว่าชุดเนื้อ
ไรเดนโชกุน
ครับ
อ๋อตัวมันขาวจั๊วเลยคือคุณนึกว่ามันไม่โหลด
มันใส่ skin แบบ
มันขาวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันใส่ skin แบบนี้
ทั้ง ทั้งตัวมีสองจุด
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลย
คนไหนสุดริวก็ซื้อสามสิบบาทไอ้สามร้อยบาท
โอ้โหสามสิบบาทกูเหมาสักยี่สิบไอดีดิเฮีย
มาสิบบาทนี่
เออ
กูไม่รู้จะเอา skin กูไปอะไรกูเลยใส่อย่างนี้ไปไอ้เหี้ย skin กูแม่งลุงลังทุกอันอะลุงโชว์หัวนมบ้าง
ลุงโชว์หัวนม
ประสิทธิภาพสอง มีอะไรให้กินบ้าง
กูมีอันเนี้ย
ในบ้านอะ ในคลังอะ
คลังไหนวะ
บ้านเก่าไอ้เด็ดอะ
อ๋อ กินมึงได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูต้องการเออแม่งมีคุยนะนะในใจกูอยากได้คุยคืน
ตอนไหนอะ
ยายายจะแตกจะแตก วันนี้สัตว์รู้จักไม่ให้สั่งไม่สั่งไม่ให้สั่งไอ้เหี้ยไม่ให้สั่ง
ดู skin แต่ละ skin มัน
นิกอะ ไปกินแบบนิกเลยลิงนิก
เห็น
นิก
ในมือกูไหม มึง
นิก
มึง
นี่โอ้ มันตีแรงอะไรขนาดนั้นวะดอกเดียวเลย
กูก็ต้องไปเปลี่ยนคืนละไอ้เหี้ยเป็นลิงลิงโง่
กินได้ปะมันฝรั่งอบเนี่ย
อ๋ออ่ากูไม่รู้ว่าอันไหนลอง
เออเอาไปเลย
เลือกเอาสักอันแล้วก็เอาที่เหลือคืนกู
คือบ้านหน้าบ้านเรานี่แบบ ผึ้งเต็มไปหมดผึ้งตอมแบบ อย่างแมงวันเลยสัส
โคตรพึ่ง
ไอ้เหี้ยเยอะจริงไอ้สัตว์เพิ่งเห็น
พี่นุกแม่งวางเรื่อยๆจนแม่งเต็มไปหมดอะ
พึ่งตอมเว้ย
เร็วอยู่ไหนไปยัง
เอานี่ใครเนี่ยเอาไม่ใช่
มายังแต่ว่า
อันที่กู
กูอยู่ข้างบน
กูตามไป
เอกา
เป้าหมาย เป้าหมายที่กูไปกูจะเล็งไว้
เอาไม่มาด้วยเหรอ
ไม่ไป
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ปามาหาพวกมึงอะดีละ
เออ ของกิน อันนั้นอยากได้ไหมเร็วไม้แดง เอาไหม
ไม่เอง
เอาปะ
ยังยังไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาใช่ไหม
เอาปรับอันนี้ก่อนไอ้อะไรไอ้ มองไกลอะไร
เออปรับสูงๆกูปรับแบบว่ายี่สิบห้ายี่สิบห้าเลย
ป้อมปราการสุดสยอง
อืมภาษาไทยสปอร์ต เงียบ ไม่เกิดสักตัว หมายถึงเกิดแล้ว เออ
ว้าว ติดไฟเหี้ย
กะละมังเหี้ย
แม่ค้ามีกะละมังด้วยเหรอ
ถังถังไม่ใช่ไม่ใช่กะละมัง ถังแบบถังใส่ของอะ กูไม่งนึกคำไม่ออกเหี้ย
กูก็คิดเหมือนกันว่าไอ้ริวน่าจะงงว่า
ถังใส่ของ ข้างบนเนี่ยนะ
ใช่ถังที่กูเออข้างบนอะเอามาวางข้างล่างบ้าง เพราะกูตอนนี้กูต้องวิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบนเลย
เอากี่อันอันเดียว
เอาแบบเอาให้มันสวยอะ เอาเอาสัก เอาสัก สามอันแล้วก็คราฟกล่องแบบ double chest สี่กล่อง กล่องธรรมดา
อันเดียวมึงอยู่ไหนวะ
กูกำลังอ้อมขึ้นมา ริวมึงจะลงไปทำไม
กูต้องมาอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่อยู่นี้
แล้ว
ปังปังปังกะละมังซักผ้า
<laughs> กูไม่ได้ยินคำนี้นานมาก กูก็ว่ากูลืมอะไรไอ้สัตว์ไอ้กูลืม
ลืมปี้ริว
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงก็อีกตัวหนึ่งละ มึงอะหยุดเลยไอ้หำ
ฮิปเปอร์ระเบิดเป็นรูไหม
เป็นรูเลย
อ๋อพรุนเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยนะ
ไม่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะเว้ยอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยทำไมเริ่มทำไปทำไปมันเหมือนฟาร์มกัญชาไปเรื่อยๆวะริว
เอ้ยช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเอาขวดไหม
แล้วทำไมมึงต้องทำเสียงเมากัญชาด้วยวะ
โลเพซะเหมือนเลย
เดี๋ยวกูเห็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ
เออ
นี่ นี่มันเหี้ยอะไร
คือ
นี่มันคือเหี้ยอะไร
กูตั้งใจจะไปขุด redstone แล้วกูมาเจอสิ่งที่กูขุดได้คือไอ้พวกเคี้ยนี่
โอ้โห
redstone กูเป็นห่าอะไรไปหมด